หมุนตรงนี้ให้แน่นๆก่อนนะ มันจะสามารถ เรียกได้ว่าสร้างทั้งสีสัน สร้างทั้งความสนุกสนาน สร้างปรากฏการณ์ให้กับกีตาร์ไฟฟ้า โดยการใช้คันโยก
Music Arms
สวัสดีครับ ผมอดิฟนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่แชมป์ ธนัชนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีชาว Musicarms ด้วยครับ
ก็วันนี้ผมชวนพี่แชมป์มานะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคันโยก คันโยกแต่ละแบบเนี่ยที่เราเห็นในกีตาร์หลากหลายทรงมากๆเนี่ย
ครับ
มันต่างกันยังไง แล้วก็วันนี้เนี่ยพี่แชมป์จะมีเทคนิคที่มาแนะนำเพื่อนๆด้วยครับว่าแต่ละแบบเนี่ยเราจะเล่นแบบไหนดีให้มันเหมาะสมกันนะครับ
ครับ ได้ครับ
ในเรื่องของคันโยกเนี่ยพี่แชมป์รู้สึกว่ามันมีส่วนช่วยอะไร แล้วก็มันมีข้อดีอะไรยังไงบ้าง เวลาที่เราเล่นกับกีตาร์ของเราอะ
มันสร้างเรียกได้ว่าสร้างทั้งสีสัน สร้างทั้งความสนุกสนาน สร้างปรากฏการณ์ให้กับกีตาร์ไฟฟ้า สร้างมิติ สร้างความหวือหวา ผมให้คะแนนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าผมเป็นคนที่ติดคันโยกไปแล้ว บางวันที่เราเอากีตาร์ไปแล้วแบบว่าบางครั้งเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแบบ technician ลืมใส่คันโยกให้เราแล้วก็จะคันโยกไปไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรียกได้ว่าเป็นคนที่ติดคันโยกคนหนึ่งครับ แล้วก็เออมันเล่นแทบไม่ได้เลยถ้าไม่มีคันโยกส่วนตัวนะอะไรเงี้ยถามมาดิฟกลับว่าเป็นคนใช้บ้างไหม
ก็มีใช้บ้างครับ
ใช้บ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันสร้างมิติสร้างแบบสีสันได้เหมือนกันครับ
คือมันจะมีบางเพลงที่เราแบบเราเล่นที่เราแกะเล่นนะครับ แล้วก็แบบเออเพลงนี้ถ้ามันไม่มีคันโยกอ่ะเวลาโซโล่หรือเวลา rhythm มันแทบจะแบบขาดหายความเป็นเพลงนั้นไปเลยอ่ะอืมมันจะมีบางเพลงที่เป็นเฉพาะเจาะจงว่ามันจะเป็นเพลงที่เล่นกีตาร์โดยการใช้คันโยก
เกริ่นเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ก็คันโยกรุ่นแรกเนี่ยมีมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วนะครับ
อืม
โดยคุณคอฟแมนเนี่ยเขาสร้างขึ้นมานะครับ จะอยู่บนกีตาร์ Rickenbacker นั่นเอง
อืม
อันนี้คือแบบรุ่นแรกของโลกเลยนะครับ
ก็ง่ายๆว่าจะเป็นแบบวินเทจเลย
ใช่ครับ
รุ่นแรกเลย
โอเค แล้วก็ถัดมานะครับผมจะอยู่บนกีตาร์ที่เป็น Gretsch หรือว่า Gibson นะครับ
อืม
ก็คือแบบ Bigsby
เริ่มคุ้นตากันแล้วผมเริ่มเคยเห็นแต่ยอมรับว่าผมมีประสบการณ์กับคันโยก
ใช่ครับ
Bigsby น้อยนะฮะวันนี้ก็จะได้มาลองด้วยเลยทีเดียวเหมือนกัน
ซึ่งเป็นคันโยกที่แบบว่ายังอยู่ถึงทุกวันนี้
อยู่ถึงทุกวันนี้แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ลองจับแล้วโอ้โหเล่นสนุกมือเหมือนกัน
อืม แล้วก็ถูกพัฒนาต่อเนื่องมานะครับจนถึง หนึ่งเก้าห้าสาม นะครับ โดยคุณ Leo Fender
จะเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่ ที่เป็นคันโยกแบบ Fender ที่เรียกว่า Synchronize Tremolo ใช่ไหม
ใช่ครับผม ก็อันนี้จะเป็นต้นแบบของคันโยกที่เราคุ้นตากันในปัจจุบันแล้ว
เป็นกีตาร์ทรง Strat
ใช่
อ่าที่เราจะเห็นเขาเขียนคำนี้ Synchronize Tremolo อะไรสักอย่างผมผมท่องชื่อมันไม่ครบเพราะมันยาว เราจะเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเอ๊ะกีตาร์ Fender ที่เป็นวินเทจบางตัวเขาจะมีเนี่ยคำนี้พิมพ์ไว้บนบนตัวกีตาร์บน headstock หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ถัดมาหลังจากที่เป็นแบบ หก เสานะครับ ก็คือที่คุณ Leo Fender เขาสร้างขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นแบบ สอง เสาจนมาถึง Floyd Rose ที่เราคุ้นเคยกัน โอเค เดี๋ยวไปเริ่มแบบแรกกันเลยครับ
อ่า
โอเคครับ แบบแรกครับผม
โอ้โห คือว่าแบบเป็นคันโยกที่มันดูวินเทจมากๆแล้วก็มันดูสวยงามมันดูแบบเขาเรียกว่าแบบแค่ยังไม่ทันแบบเล่นอ่ะมองขึ้นมามันดูเท่มากเลยนะ
อืม อืม
แค่ติดไว้เฉยๆก็ดูแบบดูดีแล้วอะสำหรับกีตาร์นะครับ
ใช่ครับก็สำหรับแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า Bigsby นั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็นคันโยกที่วินเทจที่สุดที่เราจะมาให้ดูกันวันนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมต้องยอมรับนะว่าผมมีประสบการณ์กับ Bigsby เนี่ยไม่เยอะผมเคยได้ยินมาว่ามันโยกแล้วมันมันเพี้ยนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เท่าที่ลองดูไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะผมลองว่า มันเป็นคันโยกที่ไม่ได้หวือหวามาก
อืม
ต้องต้องยอมรับว่าสำหรับคนที่จะสามารถใช้คันโยกนี้ได้ต้องเข้าใจมันนิดนึงว่าคุณจะไปโยกแบบว่าเหมือนแบบระบบ
ครับ
Floyd Rose หรือระบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่นะครับ
อืม
ผมมองว่าสำหรับการเล่นกีตาร์แบบวินเทจเนี่ยบางทีเราเล่นคอร์ดเนี่ย บางทีเราไม่สามารถที่จะ vibration มันได้ vibrato ไม่ได้
ครับ
เนี่ยมันเดียวเราใช้แค่นี้เองเห็นไหม ครับ
ก็คือเหมือนลักษณะส่วนตัวของเขาจริงๆแล้วมันจะไม่ได้แบบโยกหวือหวามาก ไม่ได้เปลี่ยนโน้ต pitch ของกีตาร์ไปเยอะ
ใช่
แต่ว่าได้ความแบบสั่นไหวของโน้ตของคอร์ดที่เราเล่น
ใช่ แล้วผมรู้สึกว่าคันโยกตัวนี้มันเป็นลักษณะแบบมันมีวงสวิงที่ที่กว้างแต่ว่าไม่ได้แบบโน้ตมันไม่ได้หวือหวาเปลี่ยนไปเยอะแต่ว่ามันมีความ
อืม
smooth ในการโยกเรียกได้ว่าเป็นการทำ vibrato แล้วกันอ่าเหมือนเป็นการสั่นสายเหมือนแทนที่เราจะสั่นด้วยนิ้วอย่างนี้ เราจะสั่นด้วย
อืม
เวลาเราเล่นคอร์ดแน่นอนว่าเราไม่สามารถจะสั่นได้
สั่นทุกนิ้ว
ทุกนิ้วไม่ได้เราไม่สามารถจะ คงจะลำบากไป <laughs> เราอาจจะต้อง
โอเคครับ แล้วถ้าเป็นเทคนิคที่พี่แชมป์คิดว่าน่าจะเหมาะกับคันโยกแบบนี้ พี่แชมป์รู้สึกว่าต้องเล่นแบบไหนดีครับ
ผมมองว่าการเล่นคอร์ดเนี่ยแหละครับการเล่นคอร์ดหรือการเล่นแบบแค่ปลายเสียงทำให้มันมีความแบบ smooth ความสั่นไหวของเสียงแค่นี้ผมว่าก็น่าจะเพียงพอละสำหรับการเล่นแบบแบบ Bigsby เวลาเราเล่นสายคู่อ่าบางครั้งเนี่ยอย่างเงี้ย ก็รู้สึกเยอะแล้วนะเอาจริง
อืม
นะครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้สำหรับ Bigsby ผมว่าก็เป็นคันโยกหนึ่งที่มันดูเท่เสียงมันก็ทำงานได้จริง ผมมองว่ามันสนุกมากครับในการในการเล่นตัวนี้ครับ
โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูแบบต่อมาเลยดีกว่าครับ
อ่า
โอเคครับ
แบบที่สองเรียกได้ว่าเป็นแบบวินเทจ
อา
อ่านะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาอย่างดีนะครับผมเป็นคันโยก
ครับผม
Synchronized Tremolo System เนาะน่าจะน่าจะเรียกประมาณนี้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ
อืม
ผมจำศัพท์ไม่ได้ทั้งหมด แต่เรียกได้ว่าศัพท์ของมือกีตาร์ทั่วไปเขาจะเรียกคันโยกแบบนี้ว่าคันโยกหกเสา
อา
ซึ่งคันโยกแบบนี้มันจะถูกติดมากับกีตาร์ที่แบบราคาตั้งแต่เป็นรุ่น starter นะครับเรียกได้ว่าเป็นคันโยกราคาเริ่มต้น ยันกีตาร์ที่เป็นราคาหลักแพงๆก็ยังใช้คันโยกในลักษณะแบบนี้
แบบ หก เสา
ใช่ มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน
ได้เลย
ซึ่งตัวคันโยกแบบนี้เนี่ยนะครับ อย่าง Bigsby เมื่อกี้มันจะไม่มีการเจาะ body ข้างหลัง อย่างตัวนี้มันจะเป็นการใช้ระบบสปริงละไหมเราจะเห็นว่าถ้าเปิดฝาหลังนี้ออก เราจะเห็นว่ามันจะจะมีระบบสปริงที่ยึดตัวคันโยกอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็คันโยกนี้มันจะถูกน็อตหกสกรูหกตัวนี้ล็อกไว้ให้มันอยู่บน body ของกีตาร์ แล้วเวลาโยกขึ้นมาเห็นไหมเรากดคันโยกลง อันนี้คือก้านคันโยก ก้านคันโยกเนี่ยมันจะใช้วิธีการหมุนเข้าไป ถ้าเกิดเราถอดออกมาเราต้องหมุนออกมาอย่างนี้ เราจะถอดคันโยกออกมาได้นะครับ บางคนเวลาเขาไม่ใช้คันโยกเขาก็จะถอดออกมาเก็บอย่างนี้อ่ะคราวนี้เราจะใส่เข้าไปเราก็ต้องมีเกลียวแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเราสามารถที่จะหมุนให้มันพอดีตามความชอบของเราได้ แต่เราอาจจะไม่สามารถจะตั้งให้มันตึงหย่อนได้ตามที่เราต้องการมากเท่าแบบหลังๆที่เราจะพูดต่อไปนะครับผม อีกจุดหนึ่งของกีตาร์แบบนี้คือว่าเน้นการกดลงไปข้างหน้าทำเสียงต่ำทำเสียงสูงอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้มีการเจาะ body ให้งัดดึงไปข้างหลังได้นะครับผม อ่าแล้วทำเสียงต่ำไง เราแค่กดลงมา เห็นไหมเสียงมันจะต่ำลง ทำ vibration ได้
อืม
ง่ายๆว่าเป็นคันโยกที่เล่นหวือหวาได้มากกว่า Bigsby ขึ้นมาระดับหนึ่งแบบ
อืม
Jimi Hendrix ก็ได้ วันนี้เรากีตาร์ของ Hendrix อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียกได้ว่ามันก็เป็นคันโยกแบบวินเทจนั่นแหละ จริงๆแล้วถ้าเราเซตคันโยกแบบนี้ดีๆเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นคันโยกหวือหวาได้
อืม
มันอยู่ที่การ set up ซึ่งถ้าเราเจอปัญหาเวลาโยกแล้วเพี้ยนไม่คืนเข้าที่เดิม เราสามารถไปพบช่างได้ ช่างกีตาร์ที่ set up กีตาร์คันโยกได้ดีๆนะครับวันนี้เดี๋ยวจะลองโยกให้ดูกันเลยกัน
ครับ
ในเพลงของ Jimi Hendrix นะฮะ ผมจะเล่นเพลงบทเพลงที่มีชื่อว่า Little Wing แล้วกันนะครับ มันจะเป็น ง่ายๆว่าเวลาเล่นคันโยกแบบนี้มันก็ไม่ได้หวือหวามากบางคนที่เขาเล่นหลายๆคนเขาก็ทำเทคนิคนี้เช่นเจฟเบคอ่าก็จะเป็นคันโยกแบบวินเทจแล้วก็เป็นสองเสาบ้างหรืออะไรเงี้ยครับผมผมเรียกว่าเป็นคันโยกแบบดั้งเดิมนะแนะนำว่ามันสามารถกดเสียงต่ำลงได้ เห็นไหมเราสามารถ สามารถสั่นสายได้ อ่าประมาณนี้ครับ
จริงๆก็
ลองไปฟัง Jimi Hendrix ดูจะเข้าใจว่ามันมีการเล่นคันโยกลักษณะแบบนี้เยอะ
จริงๆก็มีแบบหลากหลายสไตล์สำหรับคันโยกแบบนี้ที่เขาเล่นกันตั้งแต่แบบว่า The Shadow เลยอะไรอย่างนี้ก็มีเล่น Jeff Beck Hendrix อะไรแบบนี้ก็มีเล่นและแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่เล่นแตกต่างกันไป
ใช่ใช่เจฟเบค อ่า ผมลองอ่ายกตัวอย่างแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับบางทีเราจับคันโยกไว้มือมือข้างเนี้ยมือมือขวาเนี่ย เราอยากสั่นเมื่อไหร่เราแค่ขยับตรงนี้เองเห็นไหมเราจะเห็นว่าเรายังดีดโน้ตอยู่ เดี๋ยวผมผมขยับแค่ขยับเอง อ่าเราจะมันจะเป็นธรรมชาติมาก
อืม
เวลาเล่นมันจะค่อนข้าง smooth ถ้าเราแบบถือไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องมานั่งแบบโอเคแบบมันจะหล่นหายไปจากมือแล้วจะควานหาไม่เจออะไรเงี้ย
อืม
ครับ
โอเค
สำหรับคันโยกแบบนี้
ก็สำหรับคันโยกชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่หวือหวาได้แล้ว
หวือหวาได้แล้วจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณไปหาช่างที่ set up ดีๆเนี่ยสามารถโยกไปข้างหลังได้ด้วยผมเชื่อว่าคันโยกทุกรูปแบบมันสามารถโยกแล้วมันกลับมาอยู่ใน
ครับ
in tune ได้อยู่ที่หลายๆอย่างเพราะว่าคันโยกลักษณะแบบที่เป็นวินเทจเนี่ยมันไม่ได้มีระบบล็อก nut เหมือน Floyd Rose ต่อให้เป็นแบบสองเสาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบหล่อลื่น nut สำคัญโอเคเฮ้ย nut เราทำได้มาตรฐานไหมลูกบิดของเราอ่า stay in tune แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีรายละเอียดตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับแบบที่สองก็คือแบบหกเสาที่เรานำมาสาธิตให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูแบบต่อไปกันเลยครับ
อาครับ
ซิ่งเลยครับอันนี้
อันนี้ก็เป็นหย่องที่เรียกได้ว่าฮิตอีกหย่องหนึ่งคนนิยมมากก็คือหย่องแบบ
ครับผม
modern สองเสา เรียกได้ว่าหย่องตัวนี้ก็จะพัฒนามาต่อยอดจากหย่องที่เราบอกเมื่อกี้เป็นหย่องหกเสาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหย่องสองเสาเนี่ยจะทำงานคล้ายๆกัน
หกเสา
คือเป็นมีระบบสปริงข้างหลังเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าสกรูที่ล็อกตัวหย่องหกตัวเมื่อกี้หายไปละ
ครับ
เป็นลักษณะเป็นหย่องสองเสาคือทำงานด้วยระบบล็อกตรงนี้อ่าเป็นเป็นสองเสาสองต้นนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ทำไมมันถึงแบบเรียกได้ว่ามันหวือหวากว่าหย่องตัวนั้น
ครับ
ต้องบอกเลยว่าหย่องตัวนี้นะครับถ้าเซตดีๆเนี่ยมันสามารถดึงไปข้างหลังได้ด้วย บางคนเขาจะเซตแบบว่าเราสามารถตัวอย่างตัวนี้เราไม่ได้เซตสำหรับดึงไปข้างหลังได้ ถ้าเราเซตมานิดนึงเนี่ยสามารถที่จะให้หย่องตัวนี้ลอยขึ้นมา แล้วสามารถดึงไปข้างหลังได้นะครับ
อาคือถึงว่ามันจะไม่ได้เจาะข้างหลัง แต่ว่าเราสามารถเซตให้มันดึงขึ้นมาได้
ใช่มันดึงขึ้นมาได้นะครับผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่ามันควรจะคู่กับลูกบิดล็อกด้วย
อืม
อย่างตัวนี้เนี่ยเป็น Gusta ใช่ไหมซึ่งเขาให้ลูกบิดล็อกมาด้วยนะครับผม
อืม
ซึ่งตัวลูกบิดล็อกเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สายเนี่ยมันเพี้ยนน้อยลง
ครับ
อ่าอันนี้ต้องต้องยอมรับว่ามันก็มีผล แม้ว่ามันจะเป็นแค่ลูกบิดล็อกเนี่ยมันจะเป็นแค่การที่เราใส่สายรวดเร็วอ่ะคือใส่สายปุ๊บเราตัดสายได้เลยอะไรเงี้ยแต่มันก็มีความช่วยให้มันไม่คลายสายมันคลายตัวน้อยลงด้วยเหมือนกันสำหรับหย่องสองเสาเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับก้านคันโยกที่บางรุ่นเนี่ยต้องดูจากผู้ผลิตว่าเขาตั้งใจที่จะให้ก้านคันโยกเนี่ยเป็นแบบอย่างตัวเนี้ยมันดึงเป็นอย่างนี้เลยมันไม่มีเกลียวละเราจุกเข้าไปได้เลยนะครับที่หย่องหย่องนี่เป็น Wilkinson เนาะ
ครับ
เราจุกเข้าไปได้เลยเนี่ยเห็นไหม
แค่เรากดลงไป
ใช่เราตั้งความหนืดได้โดยมันจะมีลักษณะของอดีตเห็นไหมมันจะมี
เป็นหกเหลี่ยม
เป็นหกเหลี่ยมเล็กๆคอยขันความตึงของตัวก้านคันโยกได้
ครับผม เราอยากให้ยืดหยุ่นแค่ไหน หรือว่าอยากให้แน่นไปเลย
ใช่
เราก็สามารถ
อยากให้แน่นไปเลยใช่เพื่อที่ว่าเราจะสามารถแบบเวลาเราควานหามันจะได้ไม่ต้องอ่าหล่นลงไปแบบนี้
ขันได้
อันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งให้มันตึงอันนี้มัน
มันก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนเลย
อยู่ที่ความถนัดบางคนชอบให้ปล่อยแล้ว
อืม
ออกมาจากมืออย่างนี้มันก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งซึ่งหย่องตรงนี้หย่องลักษณะสองเสาเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทมากหมายถึงหลากหลายแบรนด์หลากหลายแบบที่เขาทำออกมามากมากมายนะครับซึ่งบางเจ้าก็ทำมาแล้วก็ขุด
ครับ
body ลงไปด้วยก็มีคือเป็นบ่อ body เล็กๆตรงนี้สามารถทำให้เราดึงไปข้างหลังได้เยอะ
ให้มันสะใจขึ้นอีก
ใช่สามารถทำเสียงสูงได้แต่อย่างตัวนี้ไม่ได้ทำไว้แต่ถามว่าก็สามารถโยกขึ้นมาได้ถ้าเราเซตหย่องให้มันขนานกับ
อืม
body จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ
โอเคครับ คิดว่าในเรื่องของ physical ของเขาน่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวให้พี่แชมป์แนะนำเทคนิคที่เหมาะกับคันโยกแบบสองเสาสักหน่อยดีกว่าครับ
จริงๆก็คล้ายคลึงกันกับหกเสานี่แหละครับเอาเป็นว่าผมแนะนำในเรื่องของแบบเทคนิคส่วนตัวในการใส่สายกีตาร์เมื่อกี้ผมแอบแก้ไขตัวนี้ไปนิดนึงนะฮะหย่องไม่ว่าจะเป็นหกเสาหรือสองเสาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ส่วนมากเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาเล่นสายหกสายห้าแล้วมันจะเพี้ยนสูงซึ่งผมสังเกตจากลักษณะของกีตาร์ high-end หลายๆประเภท
ครับ
เขาจะมีลูกบิดที่เรียงไม่เท่ากันน่ะไม่รู้อดิบเคยสังเกตไหมสายห้ากับสายหกเนี่ยเขาจะพยายามให้มันขนานกับ nut ไม่มีมุม อ่าหมายความว่าถ้าเราใส่สายแล้วมันมีมุมทะแยงลงเนี่ยมันจะมีอาการที่เรียกว่าไม่เข้าที่ ผมพยายามจะใส่สายให้มันขนานกับ nut ไปเลยเวลาเรากดคันโยกลงเนี่ยมันจะเข้าที่เดิม นะมันจะเพี้ยนน้อยมากอ่ามันค่อนข้างที่จะแบบ stay in tune เลยตรงนี้นะฮะ
ขนานกับ nut นี่คือหมายถึงว่าตรงไปเลย
ตรงไปเลยเป็นเป็นแนวตรงกับลูกบิดไปถึงลูกบิดเลย สายที่พุ่งมาจากหย่องใช่ไหมครับ
ครับ
ผ่านขึ้นมาที่ bridge ปุ๊บผ่านไปที่ nut แล้วมันจะแทบไม่มีมุมกับลูกบิด ปกติเวลาเราใส่สายเนี่ยเราก็จะพันลงล่างบางทีมันก็จะมีมุมอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดอาการเพี้ยนสูงตรงนี้อ่ามีมุมขึ้นมาเป็นมุมทะแยงอะไรเงี้ย
อืม
ผมพยายามให้มันตรงไปเลย มันก็จะช่วยลดได้อีกนิดนึง
โอเค
แล้วก็พยายามหล่อลื่น nut สำคัญมาก เพราะว่าเราไม่มีระบบ locking tremolo เหมือนกับระบบ Floyd Rose หรือถ้าเราแบบรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันยังเพี้ยนกีตาร์ผมแนะนำว่าหาช่างที่ชำนาญ เขาจะสามารถรู้ได้ว่า nut ของเราเนี่ยมันมีการตกแต่งที่ดีพอแล้วหรือยังร่องของ nut เนี่ยมันสึกไหม หรือว่ามันมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย การเล่นคันโยกทุกรูปแบบจะต้องเล่นแล้วไม่ให้เพี้ยน หรือเพี้ยนน้อยที่สุด จะบอกว่าไม่เพี้ยนเลยมันก็เป็นไปได้ยากครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถทำให้มันกลับมาสายตรงได้
ครับ
เวลาเราเล่นคันโยกอันนั้นถือว่าเราได้เปรียบประมาณนั้น
โอเคครับผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนสำหรับแบบสองเสานั่นเอง
ครับ อ่ะ ครับ
เดี๋ยวไปดูแบบสุดท้ายกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราเตรียมเป็นแบบไหนมาครับ
โอเค
โอเคครับ ตัวเมื่อกี้ว่าซิ่งแล้วตัวนี้ซิ่งกว่า
นะฮะอันนี้เขาเรียกว่ามันมันไปในเรื่องของเทคนิคที่หวือหวาขึ้นไปอีก
ครับผม
สำหรับคันโยกแบบ Floyd Rose นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นคันโยกที่ผมก็ยังให้คะแนนความหวือหวาเป็นที่สุดนะต่อให้แบบหย่องสองเสาเขาจะพัฒนาขึ้นมาแบบหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ว่า
ครับ
Floyd Rose เนี่ยก็เป็นสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นเทคนิคคันโยกแบบหวือหวาไปเลย
ครับผม
อาจะเหมาะที่สุดนะครับผมหวือหวาแบบเรียกได้ว่ามันมีระบบล็อกสายด้วยเวลาที่เราเล่นกีตาร์ Floyd Rose เนี่ยสำหรับนักกีตาร์มือใหม่หลายๆคนแม้แต่มืออาชีพที่ไม่ถนัดแบบนี้เขาก็จะหลีกเลี่ยงการเล่นกีตาร์ระบบ Floyd Rose เพราะว่ามันมีการ set up ที่ค่อนข้างยากสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ชำนาญไม่ชินกับการ set up ในระบบแบบนี้นะครับผมก็ต้องเรียกได้ว่าปรึกษาช่างนิดนึงคนที่หรือผู้รู้ที่เขาเล่นกีตาร์แบบนี้มานานซึ่งการทำงานมันก็จะเป็นการเรียกได้ว่าคล้ายๆพัฒนามาจากหย่องสองเสาพัฒนามาจากหย่องวินเทจนั่นแหละซึ่งดูคล้ายๆกันนะแต่ว่าเรียกได้ว่าคันโยกเนี่ยมันจะลอยอยู่บนตัวกีตาร์เลยเห็นไหมว่ามันเจาะรูข้างหลังตรงนี้เพื่อให้เราดึงไปข้างหลังได้เยอะๆเสียงก็จะเรียกได้ว่าทำเสียงสูงได้ทำเสียงต่ำได้นะฮะแล้วก็อย่างเนี้ยใน
ครับผม
Floyd Rose แบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นแบบเกลียวนอกเกลียวนอกคืออะไรคือเราหมุน คันโยกเข้าไปแบบมีการล็อกข้างนอกเห็นไหมมันจะมีลักษณะ Floyd Rose ที่เป็นเกลียวด้านในก็มีครับ
ครับ
หรือเป็นแบบก้านคันโยกแบบจุกลงมาเฉยๆแบบ Ibanez บางรุ่นอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดเรามาเจาะเรื่องของ Floyd Rose เนี่ยมันจะมีหลายลักษณะมากมายเหมือนกันอ่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่าง Floyd Rose ที่ขาดไม่ได้คือ nut lock อ่า
อืม
nut lock และ string tee นะครับผม
ครับ
nut lock เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เวลาเราตั้งสายเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะเราตั้งสายกีตาร์ให้เข้าที่เสร็จแล้วเราใช้หกเหลี่ยมล็อกที่ nut lock ทั้งหมดคราวนี้ผมหมุนสายไม่ได้ละ
อืม
เห็นไหมมันไม่ไปละอ้าวแล้วถามว่าเราตั้งสายยังไงเราตั้งสายตรงนี้เขาเรียกว่า fine tune ฮะ
ครับผม
สำหรับคนที่แบบอยากจะตั้งสายอ่าหมุนตั้งตรงนี้ได้
แต่ว่าเป็นการ เป็นการตั้งที่แบบได้แค่ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งใช่ครับ
อืม
เหมือนกับว่าเราจะต้องตั้งสาย Floyd Rose ให้ค่อนข้างตรงในระดับหนึ่งแล้วแล้วเราล็อกล็อกนั้นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาตั้งสายตรงนี้อีกทีหนึ่งให้ตรงเพื่อที่จะเล่นจริง
ครับผม
เวลาที่มัน out of tune ไปแล้วมากๆให้เราคลาย nut ตรงนี้แล้วก็ตั้งสายจากลูกบิดใหม่แล้วก็ล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าต้องอยู่กับมันพอสมควรถึงจะเข้าใจระบบ Floyd Rose นะฮะซึ่งใช้เวลานิดนึงแต่ผมเชื่อว่าไม่ยากเกินไปหรอกถ้าเกิดศึกษากันดีๆสำหรับนักกีตาร์ที่เรียกได้ว่าแบบใช้คันโยก Floyd Rose เนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่แบบยุคที่แบบเริ่มต้นเป็น guitar hero ขึ้นมา
ครับ
ในยุค hair band ต่างๆนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ Eddie Van Halen นะก็ใช้กีตาร์ระบบ Floyd Rose อ่าแม้แต่ Steve Vai เห็นชัดเจนมากเลยนะกีตาร์ฮีโร่ที่แบบระดับโลก Joe Satriani ต่างๆนะฮะใช้กีตาร์เป็นระบบ Floyd Rose
อืม
เพื่อเทคนิคที่หวือหวาในการเล่นนั่นเองนะครับผมซึ่งกีตาร์ Floyd Rose เนี่ยมันทำเทคนิคได้เยอะมากทำเสียงประหลาดๆได้เยอะมากนะฮะเอาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าเราจะ
แนะนำสักหน่อยดีกว่าพี่แชมป์
อ่าถ้าจะทำเทคนิคหวือหวาเนี่ย
ครับ
มันจะต้องขึ้นอยู่กับการเล่น harmonic อ่าเขาจะเรียกเทคนิคนี้ว่าเทคนิค harmonic คันโยก
อา
อ่า harmonic คันโยกคืออะไรให้เราลองเล่นเป็นเสียง high gain นะครับแล้วเราอ่ะสมมติเสียง high gain ทีนี้เราลองหา harmonic ตาม fret กีตาร์นะฮะอ่ะสมมติเราจะหาได้ไงครับอันนี้ง่ายๆ
ครับ
fret ห้า
ครับ
เห็นไหมแล้วเราก็เขย่า Floyd Rose อ่าเห็นไหม
อืม
fret เจ็ดเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราผมสามารถจะเล่นได้ทั้งสามสายเลยสายสองสายสามสายสี่เห็นไหมครับ fret สิบสองถ้ายากหน่อย fret สาม
อืม
อ่าเราก็กดคันโยกลงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
อันนี้คือเทคนิค harmonic คันโยกเราจะสามารถทำเทคนิค harmonic คันโยกได้ทั้งการดีดด้วยมือขวาหรือการไม่ดีดอ๋อไม่ดีดทำยังไงอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าเราสามารถผมเล่นที่ fret ห้านะสังเกตนะผมไม่ได้ใช้ pick แล้วนะผมจะอันนี้เป็นสายสามผมจะทำ harmonic ที่สายสามให้ดูอ่าลองเจาะดูนะฮะมันจะเป็น เราสามารถดันสายได้อะเหมือนกับว่าเราจำเป็นที่ต้องรู้ว่าโน้ตนั้นมันโน้ตอะไร สมมติว่าสมมติเล่นตรงนี้เป็นโน้ต G โน้ต D โน้ต E
คืออันนี้ก็เป็นตัวควบคุมให้ไปถึงโน้ตที่เราต้องการ
ใช่เราก็ดันโน้ตขึ้นไปจากการไปข้างหลังได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม แต่วิธีการของพี่แชมป์ก็คือเหมือนกดไปก่อนแล้วค่อยๆดีดแล้วก็
ใช่ผม
harmonic ขึ้นมา
ผมไม่ได้ดีดเลยใช้วิธีการให้สายมันคืนตัวแล้วเราค่อยแตะโน้ตลงไปตรง fret เป็น harmonic เดี๋ยวไม่ได้ดีดเลยเนี่ย
อืม โอเคครับ
มันยังมีเทคนิคอีกหนึ่งคือระหว่าง
ครับ
fret มีโน้ตซ่อนอยู่อันนี้ fret สามใช่ไหมผมจะเล่นโน้ตตรงนี้ โน้ต F ใช่ไหม อันนี้คือ fret ระหว่างสองและสาม
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างต้องไปฝึกเอาครับสำหรับเทคนิค harmonic คันโยกอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นรวมๆกันมันก็จะแบบโอเคแบบเวลาพวกนักกีตาร์ฮีโร่เขาแบบ อ่ามันมันก็สามารถทำเทคนิคมือวาได้สายหกก็มี อะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
โอเคครับผมก็สะใจมากๆได้ครับ
อ่ะอีกเทคนิคหนึ่งให้สำหรับคนที่ไปฝึกถ้าเราเล่นคันโยกแบบเอาให้มันดูแบบเอ๊ะเหมือนจะแบบเหมือนจะเท่ๆหน่อยนะผมแค่แนะนำว่าทำเทคนิคเขาเรียกว่า flutter
Flutter
flutter เป็นเทคนิคที่ Steve Vai ใช้
อืม
สำหรับกีตาร์ Floyd Rose เนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงมันได้
ครับ
หมุนตรงนี้ให้แน่นๆก่อนนะมันจะสามารถ บางทีเราเล่นโน้ต ยังมีสองโน้ต อันนี้ไปด้านหลังแต่ว่า เราจะมาด้านหน้าก็ได้ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อ่าเอาไปลองฝึกเล่นดูก่อนนะฮะ
อืม เหมือนเป็นการแตะแบบให้เขาปล่อยเร็วๆอะไรแบบ
ใช่ครับก็จะสามารถทำเทคนิคที่แบบบางทีเราฟังใน original ของเพลงอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเทคนิคอะไรอะไรเงี้ยก็เป็นบางทีมันเป็นเทคนิคการเล่นคันโยกนั่นแหละ
ครับผม อา
อ่านะครับผม
โอเคครับ คิดว่าวันนี้เพื่อนๆน่าจะเต็มอิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักหน่อยดีกว่าพี่แชมป์
ครับ
ก็ตั้งแต่ที่เราลองมานะครับ เริ่มจาก Bigsby นะครับ หก เสา สอง เสา จนมาถึง Floyd Rose อันนี้เป็นไงบ้างครับพี่แชมป์
ครับ ผมก็รู้สึกว่ามันดีทุกแบบเพียงแต่ว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
อืม ครับผม
ผมจะต้องบอกบอกนิดนึงว่าอ่าระบบที่เป็นคันโยกแบบ Floyd Rose เนี่ยเสียงของเขาค่อนข้างจะเหล็กเยอะหน่อย เหล็กจะเยอะกว่าคันโยกแบบอื่น เนื่องจากการที่เขาเจาะไม้ออกไปเยอะ
ครับผม
ต้องยอมรับว่าเสียงเนื้อเสียงไม้อาจจะน้อยกว่าคันโยกแบบอื่นสำหรับคนที่เน้นเรื่องเนื้อเสียงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงของกีตาร์ระบบ Floyd Rose มันจะออกติดความเป็นเหล็กความเป็น steel เยอะ
ครับ
อ่าเนื่องจากระบบ nut ทั้งระบบ nut และระบบคันโยก
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องแลกมากับเทคนิคที่หวือหวา
อืม
ผมมองว่าการเลือกใช้กีตาร์ให้เหมาะสมกับแนวเพลงที่เราเล่นเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า
อืม
ถ้าคุณบอกว่าคุณเล่นไม่ได้หวือหวามากวันนี้เราอยากเล่นคันโยกแบบสบายๆนุ่มๆหูเราอาจจะเลือกเป็นแบบหย่องแบบหกเสา
อืม
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหย่องหกเสาเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าเป็นหย่องที่เสียงค่อนข้างเข้าไปถึงเนื้อไม้มากที่สุดรองลงมาก็จะเป็นหย่องแบบสองเสา
อืม
เสียงก็
หวามากขึ้นได้หน่อย
หวือหวามากขึ้นแต่เสียงก็จะมีความลอยออกมามากกว่า
อืม
เสียงจะไม่ได้แน่นเท่าเท่าหย่องแบบหกเสานะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นแบบคุณต้องการจะเล่นแบบว่าเทคนิคหวือหวาก็ต้องเป็น Floyd Rose
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับผมสำหรับ
ใช่
Floyd Rose
ส่วนถ้าเราอยากแบบโอเคเล่นแบบเอาแบบแนวแบบหล่อๆไม่ได้เน้นแบบว่าการใช้คันโยกใช้เป็นแค่ vibrato ก็ใช้เป็น Bigsby ก็ก็ได้ก็ลงตัวแล้ว
แบบ Country Rockabilly อะไรแบบนี้
ใช่ผมว่ามันอยู่ที่การเลือกให้เหมาะกับแนวเพลงมากกว่าครับ
โอเคครับผม วันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพแล้วก็รายละเอียดของคันโยกแต่ละแบบนะครับว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่แชมป์มากๆนะครับผม
ครับ ความยินดีครับอันนี้
ครับก็แนะนำทั้งความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคที่เหมาะกับคันโยกแต่ละแบบ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่แชมป์ฝากผลงานสักหน่อยดีกว่า
ได้ครับฝากผลงานนะครับของวงดนตรีของผมนะครับวง Double Deep นะครับสามารถเข้าไปพูดคุยกันที่ Facebook Page Double Deep Official นะครับหรือว่าพูดคุยกันที่ Facebook Page ส่วนตัวของผมแชมป์ Double Deep นะครับถ้าเกิดใครที่อยากเข้าไปฟังเพลงชม เอ็ม วี ของเราสามารถเข้าไปชมได้ที่ YouTube Channel ของค่าย Great Begin นะครับฝากไว้ด้วยครับ
โอเคครับผมก็ฝากเพื่อนๆชาว Music Arms นะครับไปกด Follow ทุกช่องทางของพี่แชมป์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arms ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมกับพี่แชมป์นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Music Arms.